สกปรกขนาดนี้ กล้าดียังไงมาเดินเฉียดรถหรูของฉัน นางเศรษฐีนีตะโกนลั่น พลางสาดกาแฟร้อนใส่ลุงแก่ๆ ที่กำลังกวาดใบไม้ในวัด เธอเหยียดหยามว่าพวกขยะสังคมอย่างลุงมีค่าไม่เท่าเศษฝุ่นที่ล้อรถเธอด้วยซ้ำ แถมยังขู่จะแจ้งตำรวจจับข้อหาทำให้เสนียดติดรถ ลุงได้แต่พนมมือเงียบๆ แล้วบอกว่าระวังคำพูดนะลูก กรรมมันติดจรวด แต่เธอกลับหัวเราะเยาะสะใจแล้วถ่มน้ำลายใส่หน้าลุง ทันทีที่เธอขึ้นรถสตาร์ทเครื่อง จู่ๆรถราคาหลายล้าน กลับไฟลุกพรึบอย่างปริศนา เธอร้องกรี๊ดตะเกียกตะกายออกมาจากรถด้วยเนื้อตัวไหม้เกรียม พยายามร้องขอให้คนช่วย แต่กลับไม่มีใครมองเห็นเธอ เหมือนเธอเป็นธาตุอากาศ จนกระทั่งลุงคนเดิมเดินเข้ามาสะบัดน้ำมนต์เพียงหยดเดียว ไฟก็ดับสนิท ลุงเฉลยความจริงว่า ลุงคืออดีตเจ้าอาวาสที่ละสังขารไปแล้ว แต่ยังห่วงวัด และวิชาที่ลุงมีจะสะท้อนความชั่วใส่คนใจบอดเสมอ นางเศรษฐีทรุดตัวกราบเท้าขอขมากลางกองขี้เถ้าทั้งน้ำตา แต่มันสายไปแล้ว เพราะทรัพย์สินและความงามของเธอหายไปในพริบตา เหลือเพียงรอยไหม้ที่คอยเตือนใจ นี่แหละคือจุดจบของคนชอบเหยียบหัวคนอื่น กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนองอย่างสาสม และรวดเร็วกว่าที่ใครจะคาดคิด